เช้าวันนี้พระอาจารย์มีนิทานธรรมะรับอรุณมาฝาก ลูกเณรหนึ่งเรื่อง วันนี้ขอเสนอ เรื่องที่ตัวเอก ได้กลับมาเป็นลิงอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่วันแรก ก็มีตัวเอกเป็นลิงไปแล้ว แต่ว่า จบไม่สวย <laughs> เพราะ ใช้ความรุนแรง แก้ปัญหา ลิงตัวนี้ นุ่มนวลกว่ากันเยอะ มีกระทาชายในคนหนึ่ง ทำเกษตรอินทรีย์ลูก คือแกมีแปลงเกษตรปลอดสารพิษ แล้วแกก็ขายแต่ผักปลอดสารพิษ จนกระทั่งร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี แล้วแกก็มีคนสวน เป็น ลิง ประมาณ100ตัว ลิง100ตัว ตั้งใจทำงานกับเจ้านายของมัน โดยทุกวันได้รับ กล้วยหอมเป็นค่าจ้าง ตอนเช้า3ลูก ตอนเย็น4ลูก เช้า3เย็น4เช้า3เย็น4เช้า3เย็น4วันหนึ่งลิงประชุมกันแล้วก็โหวตบอกเจ้านายมันว่ามันไม่แฟร์ ให้กล้วยเราเช้า3เย็น4มันน้อย ขอต่อรอง นายก็บอกได้ งั้นจากนี้เป็นต้นไปเราไม่เอาเช้า3เย็น4เราจะให้กล้วยพวกเจ้าเช้า4และเย็น3โอเคไหม ลิงบอก yes โอเค <laughs> มันเพิ่มขึ้นแล้ว <laughs> ยอดไหม ถ้าลูกจะเลี้ยงลิงลูกต้องฉลาดกว่าลิง หัวหน้าลิงไปบอกลูกน้องพวกแกเห็นการต่อรองของฉันไหม <laughs> เรากินเช้า3เย็น4มากี่ปี แต่จากวันนี้เป็นต้นไปพ้นของการนำของข้าพเจ้า ในที่สุดเราก็ได้เช้า4และเย็น3โอ้โหลูกลิงปรบมือให้เจ้านายเจ้านายยอดเยี่ยมจริงๆปรบมือ ปรบมือให้ความฉลาดของพญาลิง นี่คือผู้นำ <laughs> ฉลาดไหมลูก พอมันแสดงภาวะผู้นำเรียบร้อยแล้ววันต่อมาเจ้านายจะต้องไปเจรจาธุรกิจในเมือง เรียกพญาลิงซึ่งเป็น CEO ของลิงมา ลูก วันนี้พ่อจะต้องไปทำธุระในเมืองนะ ยังไงก็ฝากแปลงผักทั้งหลาย ไว้กับลูกด้วย พ่อขอ3 วันเท่านั้นไม่นานเลย แต่ตลอด3 วันนี้ลูกจะต้องคุมลูกน้อง รดน้ำผักทุกต้น ให้เปียกชุ่มเหมือนตอนที่พ่ออยู่นะลูกนะ ให้เปียกทุกต้นนะ ลิงมันก็ฟังครับนาย เปียกทุกต้นครับ ครับจัดให้ครับ นายสบายใจลูบหัวลูกอ่ะกล้วยไป4 ลูกนะลูกนะอ่ะแล้วนี่3นะอันนี้เช้า4อันนี้เย็น3ตามที่ลูกต่อรองเป๊ะเลยดีไหมครับลูกครับนายนะ แต่มันก็ยิ้ม พอเจ้านายขึ้นรถไปทำธุระในเมือง มันเคาะระฆัง เรียกลูกน้องประชุม และมันก็มอบหมายลิงว่า พี่น้องลิงที่รักของข้าพเจ้า3 วันนี้เจ้านายของเราไม่อยู่ท่านได้มอบหมายงานชิ้นหนึ่งให้ คือการรดน้ำผักทุกวันนายเราทำเองแต่ว่า3 วันนี้นายไม่อยู่ฉะนั้นพวกเรา ต้องช่วยกันรดน้ำ ขอให้นโยบายว่าผักทุกต้น จะต้องเปียกชุ่ม เมื่อเจ้านายของเรามาถ้าเจ้านายมาเห็นว่าผักเปียกชุ่มทุกต้น เจ้านายจะดีใจและแน่นอนผักก็ได้ขายดี ถ้าผักขายดีก็หมายถึงสวัสดิการของพวกเจ้าคือเช้า4และเย็น3โอ้พอได้ยินอย่างนี้เจ้าจ๋อร้องจ๊ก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 นะ ดีใจเนี่ยมันได้อะไร เช้า4เย็น3หลังจากที่กินเช้า3เย็น4มาหลายปีลูก ใช่ไหม ด้วยภาวะผู้นำของลิงตัวนี้ มันเริ่มพาลูกน้องรดน้ำผักตั้งแต่เย็นวันนั้นเป็นต้นไป เอาลูกเอาฝักบัวมาไป แจกบัว ถือไปรดน้ำทุกตัวเลย ลิงทำงานด้วยความรวดเร็ว เจ้านายอยู่บนต้นไม้ส่องกล้องดูลูกน้อง แล้วสักพักหนึ่ง ลูกน้องตัวหนึ่งก็วิ่งมาหานายครับ เรารดหมดแล้วครับ แต่เราจะรู้ได้ยังไงครับนายว่ามันเปียกชุ่มจริงๆอ่ะ นายใช้หัวคิด นั่นก็จริงนะ จะรู้ได้ไงว่ามันเปียกชุ่มจริงๆทั้งต้นทั้งรากมัน เอางี้ฉันคิดได้แล้วนะแกต้องเชื่อฉันเพราะฉันเป็นผู้นำ พอรดปั๊บ เพื่อความมั่นใจ ดึงขึ้นมา <laughs> ดึงรากมันขึ้นมาถ้ามันยังไม่ชุ่ม เอาน้ำรดรากมัน แล้วไงต่อครับนาย ไอ้โง่แกก็ปลูกลงไปสิ เท่านั้นเอง นะ ลูกน้องเบอร์หนึ่งรับนโยบายไปบอกเพื่อนเฮ้ยพวกเรารดใบให้ชุ่มถ้าไม่มั่นใจดึงรากขึ้นมา แล้วนโยบายเปียกชุ่ม ทั้งหมดทั้งต้นทั้งใบ ทั้งรากก็ได้รับการนำไปประพฤติปฏิบัติ วันต่อมา 7 โมงเช้าลิง100 ตัวเข้าสวน พร้อมบัวรดน้ำ รดเสร็จปุ๊บมันทำพร้อมกันด้วยนะ1 2 3รดชืด1 2 3พิสูจน์ดึงปุ๊บ เอารากขึ้นมาดู เจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบคุณภาพจะมาดู นะมันจะมีลิงบางกลุ่มนะเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพทำ QA รับประกันคุณภาพ เดินมาดู แล้วก็ดูใบเปียกโอเค แล้วก็ ดูเอารากมาดูโอเคเปียกนะ ถ้าอันไหนรากยังไม่ชุ่มเอาจุ่มลงในน้ำเลยทีนี้ จัดหนักไป นโยบายเปียกชุ่ม เพียง2 วันเท่านั้นต้นไม้ก็หมดแรง ยังไม่ตายลกแค่เหี่ยว วันที่3เจ้านายกลับมา พญาวานรวิ่งไปรับ นายครับ นายดีใจงานทุกอย่างเรียบร้อยใช่ไหม ครับนาย นายล้วงเอากล้วยหอมเพิ่งซื้อมาจากในเมือง เช้า4นะและกองนี้เย็น3มันดีใจครับนาย นายก็ถามแล้วเป็นไงลูกผักที่พ่อฝากไว้ เปียกชุ่มไหมโอ้โหนายครับ นายเชื่อหัวผมนะครับ ต่อให้นายไม่อยู่10 วันนะครับมันก็จะชุ่มทั้งสวนครับ <laughs> แล้วเจ้านายก็เดินลงจากรถเข้าไปในสวน พญาวานรเอาลูกน้องมาตั้งแถวต้อนรับ ทีนี้เจ้านายตัวจริงพูดไม่ออก หันไปถามพญาลิงว่าแกทำอะไรกับสวนฉัน ผมสั่งลูกน้องทุกตัวว่านายสั่งให้รดน้ำผักให้เปียกชุ่มทุกต้นครับ ถ้าผักได้กินน้ำแล้วทำไมมันตาย นายครับ นายบอกว่าให้รดน้ำผักให้เปียกชุ่ม นายไม่ได้บอกนะครับว่าหลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ตกลงมันชุ่มไหมครับ ชุ่มไม่ชุ่ม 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 ชุ่มไม่ลูกตอบสิ
ชุ่มครับ
มันชุ่ม <laughs> มันชุ่มจริงๆ แล้วรางวัลที่ ผู้นำของฝูงลิงได้รับคืออะไร เจ้านายจัดการลดอาหาร จากได้กินอย่างอิ่มหมีพีมันเช้า4เย็น3กลับมาที่เช้า3เย็น4เหมือนเดิม และนับจากนั้นเป็นต้นไปเจ้านายก็เลิกใช้ลิงในการรดน้ำต้นไม้